ครับสวัสดีครับ
มื้อธรรมดาบ่
นะพี่น้องก็ต้องคัดเลือกจิ้งหรีดครับผม นี่ครับ สีทำความสะอาดให้รอบที่สอง ตัวนี้เหยียบก็พองั้นพี่น้อง ตัวนี้เสียไว้ทอดครับ อย่างเลยนี่ตัวนี้ ขาหักอยู่บ่ ถ้าน่ะเป็นไข่พี่น้องนะ ไข่จิ้งหรีดก็ต้องเอาออกครับ ในอีกก็คู่นึงกับไข่เพื่อน
ยังมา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 
เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในพี่น้อง โอ้เหยียบซะเนาะเหยียบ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 
บ่
เหยียบซะเนาะพี่น้องชุดนั้นนะครับชุดที่ว่าเคยถ่ายลงให้เบิ่งครับ
ถ้าจิโหนมันมาสิโทษมันสิโทษ เออห้องข่อยละตาย
เดี๋ยวมาทำความสะอาดออกครับ
ของเก่ามันมีหม่องอันนี้หม่องอันนี้ห่อนอยู่เนาะมันก็อยู่
หลายแห้งพี่น้อง
อืม
เริ่มแล้ว
ข่อยมันบ่มีหม่องห่อนมันก็เลยตาย
แม่ไข่ครับตัวนี้ตัวเถิดเลยปีกปีกหงาๆนี่ครับ
แม่
ปีกงอๆนี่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  นี่ครับปีกงอๆนี่
<laughs>
ตัวเถิดครับนี่ตัว ก็ ตัวเถิด เถิด นี่ค่อยตัวแม่ครับปีกขาวนี่ปีกเรียบ นี่กับแม่ แม่ไข่ครับ
โอเคนั่นล่ะเดี๋ยวจิโน่โทรมาสิโทรหา
นี่ นี่แม่ไข่พี่น้อง นี่ครับไข่เต็มท้องอะไรเลย ตัวนี้ก็ ขาหักขาอันนี้ครับเดี๋ยวสิเอาทอดพี่น้อง เดี๋ยวสิมาคัดพวกอันนี้ทอดครับผมพวกใดขาหักขาอันนี้เนาะพวกใดขาบ่หักขาจังซี่ก็ไว้เป็นพอพันธุ์ครับนี่ จังซี่จังซี่ พอพันธุ์แม่พันธุ์ตัวใดขาบ่หักเนาะก็สิมาแยกคู่แยกอันนี้ครับ หลายแห้งพี่น้อง นี่แหละ แล้วก็สิมากวาดขี้กวาดหยังออกทำความสะอาดครับ บานพวกถาดไข่เฮานี่ก็สิไปเข้าอบไฟครับ ขาเชื้อขานี่อีกเชื้อหนึ่ง โอ้ยตัดขาแล้วตัดขาแล้วพี่น้อง โอ้ไปในขาเต็มมือหยาแล้ว หอมอยู่ในผลละ เหยียบป้ายฟองกันกันบ่เข้ามาก็จับบ่ได้ นี่แหล้วมันหลายนี่อันนี้ครับนี่ มันขางใหม่ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับขางจะสีมันหลาย เต็มมายาเลย ทุกหม่องทุกมุมครับ หากินขวดกินดีดในกันครับมื้อนี้ ให้แตงโม ให้แตงโมก็ผักไปพี่น้องเปียกแตงโมนะ ก็ผักไปได้สองอาทิตย์ละ นี่ตัวกินผักผักนี่ให้ทุกมื้อครับผักกาดผักอะไรนี่ ให้ทุกมื้อผสมกับหัวอาหารนี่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 ขาหักหักจังซี่ นี่ครับขาหักจังซี่ก็สิทอดครับผม ตัวใดขาครบตัวใดขานี่ก็ไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สืบต่อไปครับ นี่แหละ ท่านได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้องเฮ็ดเลี้ยงไว้ฟังเสียงไว้อันนี้กินเล่นไว้ซั่น แก้มเหล้าแก้มเบียร์เนาะ บ่ทันได้ขายครับคนก็ถามซื้อแล้วล่ะ ยังบ่ทันได้เปิดตลาดขายจิ้งหรีดดอก กำลังไข่เต็มแซวซาย นี่ก็แม่ไข่ครับขาหักนี่ ตัวขาหักจังซี่ก็ไข่ได้คือกันพี่น้อง แต่ผมสิบ่เก็บครับเพราะว่ามันหลายแล้ว นี่ เพราะว่าไข่สองชุดนั้น มันอยู่ในดินแล้วครับ รับรองว่าบออกมานี่เอาบ่หมด ครับเดี๋ยวสิมาจับแล้วก็ทำความสะอาดออกเฮ็ดใหม่หมดครับผม อืมเดี๋ยวค่อยไปติดตามตอนตอนถอดเนาะพี่น้อง โอ้ยกัดขากัดขา อ่ะครับมาจับซอยกันเด้อพี่น้องเอาไปซ้ำครับผมเดี๋ยวค่อยไปเจอกันตอนถอด นะครับ อุ้ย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 สูบน้ำ สูบน้ำแต่ธรรมดาครับผมล้างเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อย ทอดจิ้งหรีดเด้อพี่น้องเอ้ย ใบเตยก็สดๆครับ ใบเตยเก็บจากต้นเลย ถ้าก็เป็นต้มไก่เหนียวครับ นี่ นี่ครับต้มปอดบางว่านพี่น้องเดี๋ยวซ้ำนี่แหละครับ จากหม้อใหญ่ครับตักแบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้นำ ทางนี้ก็ลาบไก่เหนียวครับผม ขั้นตอนนี้ก็ใส่ใบเตยกับใบมะกรูดครับ ปรุงนี่เราสิมาปรุงทีหลังครับผม ไฟบ่ต้องแห้งเกินไปครับขั่วจิ้งหรีด จิ้งหรีดขั่วสดๆพี่น้องพวกนี้เป็นพวกที่ว่าแม่ไข่แต่ว่าขาหักพวกขาหักขานี่ครับผม ก็เลย เอามาจัดการเสีย แล้วพวกนั้นผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิมาเร่งไฟขึ้นบานบ่ให้จิ้งหรีดเราอมน้ำมันครับ นี่เร่งขึ้นเลย โอ้ยว่าแม่นอยู่บ้านเราพี่น้อง การปรุงนี่ไผมักใส่ซอสก็ใส่ซอสได้พี่น้องแต่ว่าผมบ่ใส่ผมสิใส่ รสดีแล้วก็ โรยเกลือจักหน่อยครับ รสชาติให้มันออกเค็มๆรสดีจักหน่อยพี่น้องแซ่บ โอ้ยหอมใบเตยกับใบมะกรูดขึ้นมาแล้วบาด โอ้ยอยากให้ได้กินเด้อพี่น้องบ่แม่นอยู่ไทยบ่ปานนะ โอเคครับขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับใบมะกรูดออกสีก็จิ้งหรีดเราสุกเรียบร้อยเดี๋ยวสิมา เทเอาน้ำมันออกครับแล้วก็มาปรุง นี่ครับกำลังสะเด็ดน้ำมันนี่ครับค่อยสิมาปรุง ขั้นตอนสะเด็ดน้ำมันนะครับมาเทลงกระทะคือเก่าพี่น้องตอนเตาปิดแล้วครับ เอามาใส่เกลือ เกลือนิดๆแล้วก็รสดีครับ ออกเค็มๆจักหน่อยเนาะแซ่บ กินกับข้าว
โอ้ยมาแต่ไสมันไหว
โอเคครับพร้อมเสิร์ฟเลยเทใส่จานเลยครับ
มันก็เลี้ยงไปดีค่ะ
นึบเอ้ย เรียบร้อยครับ อืมพี่น้องเอ้ยหอมหอม คุณไม่ได้บอกเป็นเลยครับ อืม ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ใบมะกรูดนี่กรอบด้วยครับ นี่ใบมะกรูดนี่ออกกรอบเลย
พ่อปีทำไมจับมากิน
เอาตัวนี้ขามันหักป้าปีเพาะพันธุ์ไว้เยอะแล้ว นะครับทางเป็นลาบไก่เหนียวครับผมได้เป็นอย่าง นี่ครับ ได้ต้ม หลอดลมแล้วก็ปอดงัวครับทอดไข่เอาบักพริกมาเนี่ย เจียวครับผมนี่ ต้มไก่เหนียวครับ ข้าวเหนียวเราเหนียวเราติด นี่ครับที่เด็ดอยู่นี่ครับผมใบมะกรูดกรอบๆเลยทอดจิ้งหรีด สดๆจากเพาะเองครับผมนะครับแซ่บๆนี่กัน นะครับแซ่บๆเนาะ
โอ้
ลมปอดหลอดลม น้ำงัวคุณโอ้ยครับ
ทอดไข่ได้แล้ว
หลอดลมมีแต่กระดูกอ่อนเลยพี่น้อง
กระดูกอ่อน ที่เราไม่ได้อ่อนเด้อื
อ ม อืม ลาบไข่เหนียวครับ
เหรอบอก
เอามามาใส่
ใส่ร้ายแล้วหมดคนเนาะ
ที่เราเคยเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่ที่ไทย ไม่ได้กับปักเอียว กับพี่ปาย
นะครับใบมะกรูดกรอบๆ อืม อืม
บ๊อบบี้ทำไมเด็กคนไทยชอบเล่นฟรีไฟร์
นี่ครับน้าพี่น้องแซ่บๆ อืม ว่ามันอยู่ไทยเลย
น่าเสียเนาะ
หอม อืม
แต่รสดี
อืม
ตักไข่ไปอีกกินไม่เยอะ
อืม
พรุ่งนี้ทำก๋วยเตี๋ยวให้
ก๋วยเตี๋ยว
อือฮึ
อืม
เราจะกินก๋วยเตี๋ยวไม่
พี่โนกินแม่ไข่
ไม่
เดี๋ยว
ไม่
คำหนึ่ง
ไม่
อร่อย
ไม่
ว่า ก็ไม่กิน
ไม่
ฮะ ก็อย่างกินแบบนั้น ยานหอดแมงมุม
อืม
กระจอก
ไม่กินข้าว ตักให้อีก ไปเยอะ
อืมคือจังเลย
พอแม่ก็ขึ้นกินก่อนครับผมค่าแบบทำความสะอาดไอ้คอกจิ้งหรีดอยู่
ๆเลือดมันออกเยอะเลยเหรอหนึ่งนิ้วอะ
ใบพับแถวครับ อืมรวมบ่
เราชอบคนแบบพระชอ
อืม
ให้มันกินได้อยู่
เนี่ย
ที่น้ำได้ไหม อืม
หลิน
อืม กันเด่งขึ้น
ครับต้มขาไก่เหนียวพี่น้อง อืม
อืม
อืม เอาเดือ
ไปวิ่ง แบบก็แบบตูดใหญ่ๆจ้ะ
ป๊อปปี้ตอนป๊อปปี้สมัยเด็กป๊อปปี้ทำไม เกมอันไหนดีสุด
ไม่เคยเล่น
ไม่
ไม่มีความเล่น
โทรศัพท์ก็ไม่มี
มีโผด
อืม
มีก็เล่นเกมไม่ได้
ไม่
ป้าปีจนไหม
หรอ
อืม ไม่มีเงิน
ป๊อปปี้รถจน
อือฮึ
ทำไมย่ารวย
ยาก็จน
สมัยก่อนเหรอ
อือฮึ
สมัยก่อนมันหาเงินไม่ได้
หาได้แต่ไม่มีเยอะ
มีแค่แบงค์พันหนึ่งอันเหรอ
อืม ใบลอย
พายไปส่งโรงเรียน
เดินไป
เดินไปเนาะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็เดินไปโรงเรียน ไม่เหมือนจีโน่มีแต่ป้าปีไปส่ง
สิ
ป้าปียังอยู่ไกลเลยอืม
สมัยก่อน
ที่ไทยมันไม่ได้มีหิมะ
อือฮึ
ตื่นมามันก็ร้อน
เดินแล้วก็เข้าแถวเดินไปโรงเรียน
แล้วก็พายมาช้าก็ต้องวิ่งเหรอ
อืม ใครมาช้าก็ไม่ได้ร้องเพลงไง
ฮะ
ก็โดนทำโทษ
ต้องร้องด้วยเหรอ
ร้องแหละเนาะแปดโมงเช้า
เพลงชาติไทย หนูหลองมาถือเลย
เออ ร้องภาษาเสียงถูก
อืม
มันเลยเขาเห็นสองประเทศไทยเขาประเทศ
อืมเขาบ่ได้แล้ว
มันมากกระหลองบ่ตัวเพื่อกัน
ทำไมมันมันก็
ลืมหมดละ
ถ้ามันยากขนาดนี้ไม่เข้าหรอกประเทศไทยนี่
เราจะไปเข้านะเข้าเขมรมา
อืม ไม่จินน่าจะไปลาบอนยา
ใบเนี่ยเก็บจากต้นเด้อพี่น้อง
ไม่อะไรตรงนี้บอก
อืม ทำไม
ข้าวแข็งมันไปเลย
อ๋อมันไม่เขาแข็งเขาพังหมอ
ตามด้วยลูกโดดครับ
ไม่ได้กินทอดไข่นานก็อร่อยเลย จิโน่ปรุงแซ่บแท้ โน่เป็นคนปรุง
แต่ไม่ได้จีแต่จิโน่ปรุงแซ่บ
ก็เปลี่ยนทอดให้เฉยๆหรอ เลยสีสันน่ากิน
สรุปแล้วก็หิวข้าว
ไม่เหมือนพี่น้องกินข้าวเดือกข้าวเดือนนี้จิ้งหรีด
อืม
เหลืองฟ้า
เอาผมขึ้นอยู่เลย
อืม
ต้องไปตัดออก
บอกให้มากด้วยก็บ่มัก
อืม ผมตกตาย
จิ้งหรีดสมัยตะกี้นี่สิบโตกับกินข้าวไอ้นี่อิ่มเด้พี่น้อง สมัยตะกี้ บ่ถึงสิบคำ
อืม เออ
คำคำละโตคำละโตครับ
พี่โน่เคยไปไต่จิ้งหรีดอยู่ไทย
อือหือ จิโน่ใต้เก่งสุด ปั๊บพี่โน่บอก
ใครตกใครตกกันแทนนาพี่หญิง
ไม่พี่ฟ้า
พี่หญิง
พี่ฟ้า
บ่เป็นแม่ถ่ายคลิปเลยหรือถ่ายอยู่ไม่ถ่ายหรอ
แล้ว ไม่ป๊าปีใช้ไฟฉาย
อืมบ่เป็นเป็นคนหาบ่
อืมจิโน่เอาเอว พี่หญิงมามาป๊าปีพี่เพชรกับพี่นายน้อยมาแมนแมนบอก
อืม
พี่หนึ่ง
พี่เหลนกับพี่เสก เฮ้ย มามาบอก ระวังระวังเลือดตอนค่ำมีงู จิโน่บอก บ๊อบบี้ตาไม่ดีเลยนี่จิ้งหรีดอยู่นั่นไม่เห็นเลย
แล้วเดี๋ยวคนแย่งไฟเป็นหยังสิบ่เห็น
ไม่ตอนถึงบ้านป๊อบบี้เอาลำโพงแล้วก็มาเปิดเอ๊ะเอ๊ะ
อะไรไปซ่อน
ฮะ
ว่าปิดเปิดนั่งเก็บเด้อ
ก็อยาก
ไม่ได้ไปใต้
อันที่เราไปไต่ก็มี จะกินอันไหนมันทำไมใหญ่จังเลย
หนังเปียกพี่หลังเปียกพี่หญิงหมดเลย
พี่หญิงหลังเปียก แม่นหลังเปียกไอ้นี่
หนังอะไรนะ
บอกครับกับ อืม เสียมดู
ชิมตอนกลับไทย
อืม
จะชิมตอนกลับไทย
เอาไม่ผ้ากลับดอก เอาเอาตัวมีไข่นะ อืม
นายก็
อืมอืมเอา
นะ นายก็
พวกนี้หมดเดี๋ยวบัง
แล้วซ้ำอ่ะ เก่งจริงจัง แล้วมาม่าอยู่โรงเรียนกับป๊อบเอ๋ย มาม่าเคยแบบนี้บ่ ตอนคุณครูมีแต่บทมาม่าบอก มนทำไมวะ เคยทำแบบนี้บ่
บ่
อันตอน ทำอะไรต้องแบบนี้บ่ โอ้
มามาตั้งใจเรียน
<laughs> ป๊อบปีเลย
บ่
ตั้งใจจีบผู้สาว
ไปไปไปยิงแต่กระปอม
แล้วก็เจอผีเหรอ
อืม
มันสองเหนือมันมาข้างเด็กของเหนือ
กินนอกข้าวแล้ว
แต่เมื่อวาน
จริงจริง หัว
เอาไข่ที่อื้อ
อืม ไม่รู้
แต่พาสเตอร์ติดไหม
ไม่ต้องแปลกเลย
เดี๋ยวสิแบ่ง บางแบ่งมาจับซอยครับ
Lady.
อือฮึ
ไม่เคยทุกเลยเปล่า
จักหน่อย พละน้อยพละน้อยครับพละ
เก้ากว่า
พละ
<laughs> ปาร์ตี้ เยี่ยมประมาณบ่งมาจับจิ้งหรีด
เหรอ
วันดีเขาฟังไทยรู้เรื่องหมดแล้ว ปดีเปล่าโตเต็งไปหมด
เดี๋ยวฟาราจับจิ้งหรีดเดี๋ยวฟาราแม่ เจทิลมานพี่โบด <laughs> ไพเล่น จำได้ป่ะตอนเราเคยเล่น อาร์ โอ วี ยีน่อเล่นเก่งสุดป้าปีกากสุดมะมะ ไม่รู้
อือฮึ
ไม่ป้าปีมีมอนสเตอร์อาราดาด้วย
ต้มเปรี้ยวๆครับขาไข่เหนียว
ทุกคนคอมเมนต์ว่า มีแต่เด็กน้อยที่คอมเมนต์ป๊อปปี้
อืม เหนืออากาศบ่ดีพี่น้องลมแห้ง
ใครคอมเมนต์ป๊อปปี้มั่ง
พรุ่งนี้ฉันเราไปหาหมอฟัน เลิกเรียนต้องมาบ้าน
จิโน่หาเสร็จแล้วก็ปะปี ปะปีก็ไปพรุ่งนี้
กี่โมง
จิโน่บ่าย
บ่ายอะไรบ่าย
บ่ายสองบ่ายสาม
บ่ายสองบ่ายสามเฮ้ยบ่ายสองบ่ายสองเพราะติโนติไม่ได้ไปอาสมัส ขี้เกียจไปอาสมัสไม่ชอบเลย
อืม
รู้ไหมเขาให้ทำอะไร
ถามย่าย่าไม่ได้บอกว่ากี่โมง
เขาชอบบอกว่า
แต่ย่าบอกเขาย่าไป
ไม่มีใครสนใจคุณครูเลยมีแต่เล่นโทรศัพท์เพราะว่า เพราะว่าคุณครู อัสวัก เป็นประเทศ ประเทศบน
เสียงอะไร
แบบ ประเทศประเทศ ไอ
เรียกเลยเลยคือ
เขาชอบบ่นไม่มีใคร ชอบเขาเลย
น่ารักพี่น้องเลยแบบ พออยู่ครับนี่ครับแมงสะดิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่เพื่อนครับแม่ไข่
ก็ถอดแล้ว มันก็ไงทำเลยแหละ
แม่ไข่มันก็ใหญ่ครับ อืมอืม
สร้างได้แล้วไม่กระดิ่ง
ผลไข่เต็มท้องเลยพี่น้องอืม เห็นไหมครับนี่
สด
เหลี่ยมแล้ว พอครับ ครับสืบสานนะถอดหลายๆครับบางหันเหยียบแล้วจะมาจับกินเด่นจักหน่อยครับ
ทำไมป๊อปปี้ไม่ชอบบอกว่ากดไลค์ตรงนี้
แม่ไข่ ไม่
มันไม่ได้ทำใส่ไง
ป๊อปปี้ทำไม่เป็น
นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม